เดเมอร์เบนะครับที่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซนจะยืนคู่กันนะครับสามตัวรุกนะครับดิสเมอร์เทนยืนตรงกลางนะครับปีกขวาเป็นฮาคิมซีเยกโอ้โหตัวนี้เนี่ยหายไปนานนะแต่ว่ามาแจ้งเกิดที่เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีวิเศษซาฮานะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับกองหน้าตัวเป้ามาอุโรอิคาดีนะครับ มาดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยนัดนี้นะครับแพ้ไม่ได้นะครับและน่าจะต้องใช้นักเตะจากนัดที่ชนะเอเวอร์ตัน สามศูนย์ มาเมื่ออช่วงบอลลีกนะครับพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนมาตำแหน่งเพราะว่าน่าจะได้ฮอยลุนมาเสียบนะครับแต่ว่าแรดฟอร์ดก็ติดโทษแบนไปนะครับเกมนี้นะครับน่าจะมาในสูตร สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับระบบนี้เนี่ยใช้ประจำอยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่านะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาอารอนวาบิซาก้านะครับที่น่าจะได้ลงแทนดาโลนะฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนใช้แม็กควายคู่ลินเดเลฟนะครับแบ็คซ้ายเป็นลุกโชลุกชอนะครับแม็กควายก็กลับมาฟอร์มดีนะอันนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับกองกลางตัวรับสองคนน่าจะเป็นแม